พระพุทธรูปองค์ใหญ่สีเหลืองทองอร่าม ประดิษฐานอยู่ใต้ต้นโพธิ์ ระฆังกระดิ่งใบโพธิ์สีทองสองใบ ขึ้นตัวอักษรสีขาวบนพื้นกราฟิก รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรม
การใช้สติสัมปชัญญะเป็นเรื่องใหญ่ประคองการใช้ชีวิต อีกสิ่งสำคัญที่สุดในการที่เราจะต้องใช้ชีวิตต่อไปในวันข้างหน้า ทำอะไรที่จะเป็นประโยชน์ คือขยันประกอบอาชีพ อย่าเกียจคร้าน เมื่อได้ทรัพย์มาก็ต้องรู้จักการรักษาทรัพย์เอาไว้ แบ่งทรัพย์เอาไว้ เป็นทุนใช้ประโยชน์ปัจจุบัน การใช้ชีวิต อันประกอบเป็นรากฐานคือความขยันหมั่นเพียร อดทนอดกลั้น นี่เขาเรียกประโยชน์ในปัจจุบัน
พื้นที่วัดขนาดใหญ่อยู่ติดกับริมแม่น้ำ ภายในบริเวณวัดเต็มไปด้วยพื้นที่สีเขียวของต้นไม้น้อยใหญ่
รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมวันนี้พาคุณผู้ชมมายังวัดทุ่งลาดย่าในจังหวัดกาญจนบุรีเป็นวัดที่มีความสงบร่มรื่นมากๆครับมีความเป็นมาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์หากย้อนไปรับชมนะครับผมได้เคยเล่าเอาไว้ในช่วงแรกๆของการทำรายการธรรมสัญจรนะครับ น่าสนใจมากครับแล้วก็เป็นวัดที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในการทำศึกสงครามในอดีตปัจจุบันนั้นเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างที่พุทธศาสนิกชนเดินทางเข้ามาเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาอย่างไม่ขาดสายแต่ว่าวันนี้ที่ผมพาคุณผู้ชมมาก็จะพาคุณผู้ชมนั้นไปฟังธรรมะแต่ว่าวันนี้จะเป็นตอนพิเศษเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่จากทีมงาน เอ็น บี ที ภาคกลางในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมนะครับพาคุณผู้ชมนะครับมาที่วัดลาดย่านะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับวันนี้เทปพิเศษนะฮะจะเป็นเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จะใช้ธรรมะในข้อใดแล้วก็ใช้สติอย่างไรนะครับหลายคนใช้ชีวิตในช่วงปีที่ผ่านมาเกิดปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายปีหน้าฟ้าใหม่จะเริ่มต้นอย่างไรหรือว่าเป็นปีที่ จะเริ่มต้นใช้ชีวิตอย่างไรให้เกิดความสุขความปลอดภัยโดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางในช่วง ปีใหม่นี้นะฮะอาจจะเป็นการส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ในช่วงของการเดินทางยาวไปจนถึงช่วงอาจจะสักเดือนมกราคม กุมภาพันธ์นะที่จะต้องเดินทางอาจจะใช้เวลาในช่วงนี้อยู่กับครอบครัวเดินทางกับครอบครัวทำอย่างไรให้ใช้สติมีสติอยู่กับปัจจุบันแล้วก็มีความสุขโดยใช้ธรรมะนั้นมานำทางติดตามด้วยจากธรรมะวันนี้ครับ
พิษณุสอนอย่างสูง พิธีกรชายผิวขาวร่างท้วมพูด เขาเดินพลางมองบรรดาต้นไผ่สีเขียวที่ตั้งกันอยู่เรียงราย เขาใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวกวาดเศษใบไม้ภายในบริเวณวัด ขึ้นหัวข้อธรรมะใช้ชีวิตอย่างมีสติ ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ในปัจจุบัน พระสงฆ์นั่งเทศนาธรรม
เจริญพร ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ได้มีโอกาสได้มาพูดธรรมะซึ่งเป็นหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนา เนื่องในวาระ ปีเก่าที่จะผ่านพ้นไป การใช้ชีวิตที่ผ่านมานั้นมีทั้งอุปสรรค ทั้งประสบผลสำเร็จ สิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อชีวิตก็ทำให้จิตใจของเรานั้นเศร้าหมอง แต่ในส่วนของการประสบผลสำเร็จในชีวิตชีวิตเราก็จะสดใสมีความสุขมีความปิติมีความยินดี นี่เป็นเรื่องของโลกธรรมทั้งแปดประการในวิถีชีวิตของเราจะต้องประสบอยู่แล้ว เพราะมันเป็นเรื่องของนิฏฐารมณ์และอนิฏฐารมณ์ สิ่งที่ถูกใจก็เรียกว่านิฏฐารมณ์สิ่งที่ไม่ถูกใจก็เรียกว่า เป็นอนิฏฐารมณ์ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติชีวิตของเรา แต่ตามหลักทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเขากล่าวไว้ว่าไม่ต้องไปคำนึงถึงอดีต เพราะอดีตนั้นผ่านไปแล้วเราไม่สามารถที่จะ ดึงกลับมาสู่ปัจจุบันได้ แต่เราก็ได้ข้อคิดว่าสิ่งที่เป็นอดีตไปเนี่ยมันเป็นบทเรียนของชีวิต มันเป็นห้องเรียนของชีวิต ที่เราได้ประสบ เราได้พบพาได้เห็นมา อะไรที่สิ่งที่ไม่ถูกต้องเราก็จะได้นำมาแก้ไขในยุคของปัจจุบัน แต่อันไหนที่เราแก้ไขไม่ได้เราก็ต้องปล่อยวาง นี่คือคือการใช้ชีวิตของเรา แล้วปีใหม่ที่จะถึงที่จะผ่านพ้นเข้ามาเนี่ย ในประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ ชีวิตเราต้องเดินไปข้างหน้า ต้องก้าวเดินไปข้างหน้า ฉะนั้น โลกของเรานั้นเปลี่ยนแปลงไปมาก ความเปลี่ยนแปลงของสภาวะโลกนั้นก็คือมีการวิวัฒนาการ บางครั้งเราเนี่ย ตามไม่ทัน เมื่อตามไม่ทัน ผลกระทำมาก็คือมันจะกระทบในการใช้ชีวิต ฉะนั้นเราจะต้องศึกษาชีวิต ศึกษาโลก ปรับตัวเองให้เข้าสู่ภาวะของโลกให้ทัน เพราะว่าชีวิตของสัตว์โลกทั่วไปเนี่ย เขารู้จักการปรับตัวอยู่แล้ว สัตว์บางประเภทเราก็จะได้เห็นได้ว่าโดยเฉพาะแมลงสาบก็ดีจิ้งจกตุ๊กแกก็ดี เผ่าพันธุ์ของเขานั้นเป็นล้านล้านปี แต่ชาติเผ่าพันธุ์ของเขายังดำรงไว้ในยุคปัจจุบันก็รู้จักการปรับตัว นี่ในรูปแบบของสัตว์เดรัจฉานทั่วไป แต่เรามวลมนุษยชาติ เราเป็นคนเป็นมนุษย์เป็นผู้มีจิตใจสูงเนี่ยเราได้เปรียบกว่าพวกนี้ เพราะเรามีปัญญา เรามีสติ รู้จักการแยกแยะว่าอะไรควรอะไรไม่ควร อันไหนที่ควรจะใช้ชีวิตก็ควรใช้อันไหนไม่ควรใช้ชีวิตก็ไม่ควรใช้ แล้วในช่วงระยะสิ้นปีเนี่ยเทศกาล ทางภาครัฐก็ให้หยุดระยะยาว เพื่อให้พวกเราได้มีการพักผ่อน หนักมาการใช้ชีวิตในการดำรงชีวิตทำหน้าที่การงาน ในช่วงสิ้นปี เขาก็เลยตอบแทน ให้เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสได้พักผ่อน การพักผ่อนของเราก็ต้องมีการเดินทาง การเดินทางที่ที่สำคัญที่สุดก็คือพบปะหมู่ญาติ เราจะไปพบปะหมู่ญาติผู้ปกครองพ่อแม่ปู่ย่าตายาย เราเป็นชาวพุทธนี่ส่วนใหญ่ เราไปหาปู่ย่าตายายเราก็ไม่พ้นพระไม่พ้นพระศาสนา เราก็จะเข้าบุญ หากองบุญกัน การทำบุญกัน มีการให้ทานมีการรักษาศีลเป็นต้น นี่เขาเรียกว่าเป็นการแสวงบุญของชาวพุทธ ฉะนั้นการเดินทางเราต้องใช้สติ อย่าประมาทในการเดินทาง โดยเฉพาะเครื่องมึนเมาต่างๆ ควรงดควรเว้นควรละ เพราะมันจะทำให้เราขาดสติ ขนาดเราไม่ดื่มไม่กิน รถราบนถนนมันมากมาย การประสบอุบัติเหตุก็เห็นอยู่ว่า มีผล นี่ขนาดมีสติ แล้วถ้าเราขาดสติจะเป็นยังไง สิ่งที่เรามุ่งหวังที่จะไปสู่ครอบครัวของเราก็จะไม่มีโอกาส ฉะนั้นการใช้สติสัมปชัญญะเป็นเรื่องใหญ่ ประคอง การใช้ชีวิต นี่คือรูปแบบของการเดินทาง แต่อีกสิ่งสำคัญที่สุดในการที่เราจะต้องใช้ชีวิตต่อไปในวันข้างหน้า เราต้องใช้หลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา เราจะใช้อะไรล่ะ ทำอะไรที่จะเป็นประโยชน์ ประโยชน์ในหลักของศาสนาก็เรียกว่าทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ ประโยชน์ในปัจจุบัน มีด้วยกันสี่ประการ เรียกว่าอุทานสัมปทา อารักขสัมปทา กัลยาณมิตรตาสัมมาชีวิตาเป็นต้น คือขยันประกอบอาชีพ อย่าเกียจคร้าน เมื่อได้ทรัพย์มาก็ต้องรู้จักการรักษาทรัพย์เอาไว้ แบ่งทรัพย์เอาไว้ เป็นทุน ใช้ประโยชน์ปัจจุบัน และประการสุดท้ายก็คือการคบคน เป็นสิ่งสำคัญ แล้วการวางตน ให้รู้จักการวางตนเอง รู้จักการใช้การจ่าย ให้พอประมาณ หลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าเนี่ย ถ้าเรามาใช้เนี่ยเป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตมาก ปัจจุบันนี้ โครงการเศรษฐกิจพอเพียงเราก็แปลงเป็นโครงการโคกหนองนาโมเดล ทำให้เป็นรูปธรรม นี่คือการใช้ชีวิต อันประกอบเป็นรากฐานคือความขยันหมั่นเพียร อดทนอดกลั้นรู้จักการรอคอย นี่เขาเรียกประโยชน์ในปัจจุบัน ประโยชน์ในภพหน้าคืออะไร ศีลศรัทธาจาคะและปัญญา การรักษาศีลก็คือทำจิตใจของตนเองร่างกายของตนเองวาจาของตนเองให้มีความสงบมีความเรียบร้อย ไม่ร่วงละเมิด สิทธิของคนอื่น ไม่ว่าชีวิตทรัพย์สิน อย่างนี้เป็นต้น ศรัทธาก็คือเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรม เชื่อมั่นในหลักคำสอนของทางพระพุทธศาสนา เว้นชั่วทำดีทำจิตใจของตนให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมองใจมีความโลภโกรธหลงเป็นต้น เขาเรียกว่ามีความเชื่อ เชื่อในกฎแห่งกรรม เชื่อว่าทำดีแล้วดี ทำชั่วแล้วชั่ว อย่าไปคิดว่าทำดีต้องได้ดี ทำชั่วแล้วมัน ได้ดี ถ้าเราคิดอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่เป็นสัมมาทิฏฐิ ผิดหลักทางพระพุทธศาสนาผิดหลักคำสอน การทำความดีเพื่อดีเพราะเราทำดีแล้วมันก็ดีแหละ แล้วการทำความดีไม่ยาก มันยากอยู่การรักษาความดี คนโบราณเขาจึงเปรียบเทียบว่าจงรักษาความดีเปรียบประดุจเกลือรักษาความเค็ม เกลือมันรักษาเอกภาพของรสชาติของมันก็คือความเค็ม คนโบราณเขากล่าวไว้ว่าเกลือเม็ดใดเม็ดหนึ่งถ้ากินแล้วไม่เค็ม เกลือเม็ดนั้นเป็นเกลืออัปรีเกลืออัปมงคล เพราะไม่รักษาเอกภาพของรสชาติคือรสเค็ม เหมือนคนดีแหละ ถ้าเราทำความดีเพื่อดีแล้วมันจะมีดีในตัวของมันเอง ไม่ต้องรอว่า จะได้ดี หรือให้คนยกย่องสรรเสริญว่าได้ทำดี แต่ในทางกลับกันถ้าไม่มีใครยกย่องสรรเสริญล่ะ เราก็จะท้อถอยการทำความดี จึงมีคำพูดของคนสมัยใหม่ว่า ทำความดีได้ดีมีที่ไหนทำความชั่วได้ดีมีถมไป เพราะเราคิด คิดไม่ถูกต้อง ไม่เข้าใจเรื่องความดีที่เรากระทำนะดีมันดีอยู่แล้วในตัวของมัน อย่างเช่นเราปลูกข้าวเราก็ได้เม็ดข้าว เราปลูกต้นมะม่วงเราก็ต้องได้ผลเป็นมะม่วงจะได้เป็นผลขนุนมันก็เป็นไปไม่ได้ ก็ไม่ต่างจากความดีทำความดีเราเราจะไปได้ความชั่วก็เป็นไปไม่ได้ ทำความชั่วจะได้เป็นความดีมันก็ไม่ได้ เอาหลักความพอใจไม่ได้ นี่เรื่องของความเหตุผล การใช้ชีวิต ให้รู้จักเหตุและผล นี่คือพรปีใหม่ ที่เราจะต้องกระทำกันวันต่อไป พูดง่ายๆสรุปมาก็คือ ต้องมีสติและสัมปชัญญะ ต้องมีหิริและโอตตัปปะละอายความชั่วเกรงกลัวต่อบาปที่กระทำเชื่อมั่นในหลักกรรมคือกรรม ย่อมได้ผลแน่นอน ทำดีก็ต้องดีทำชั่วก็ต้องชั่ว ใครทำกรรมอันใดไว้ไม่ว่าดีก็ตามชั่วก็ตามย่อมได้รับผลของกรรมนั้นนะ หลักภาษาพระก็เรียกว่ากรรมุนาวัตติโลโกสัตว์ชั่วสัตว์โลกก็ย่อมเป็นไปตามกรรมนั่นแหละ ถ้าเราเชื่อตรงนี้เราเชื่อในหลักกรรมเนี้ย หลักการก็ทำนี่แหละ เชื่อเราเกินเราทุกคนนั้นเป็นคนดีแน่นอนประสบผลสำเร็จในชีวิต ถึงแม้จะมีอุปสรรคเกิดขึ้นเราก็สามารถผ่านพ้นไปได้ เพราะเรามีสติมีปัญญามีหิริและโอตตัปปะ มีความอดทนอดกลั้น รู้จักการรอคอยทำอะไรรู้จักการรอคอยเพราะชีวิตเรารอคอยมาทั้งตลอดชีวิตอยู่แล้ว กว่าจะประสบผลสำเร็จต่อชีวิตเนี่ย เรามีรอคอยมาทั้งตลอดชีวิตจะรออีกสักนิดเป็นอะไร ถ้ารู้จักการรอคอยเนี่ย ใจเราก็จะไม่กระวนกระวาย เราจะเข้าใจในชีวิตของเรา เข้าใจในการกระทำของเรา อันนี้ก็คือผลสำเร็จ เรื่องของกฎแห่งกรรมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ คนในปัจจุบันเนี่ย ไม่มองแง่ของกฎแห่งกรรม เพราะไม่เชื่อกฎแห่งกรรม จึงทำอะไรก็แล้วแต่ นอกเหนือของกฎแห่งกรรม เราจะเห็นข่าวสารไหม พ่อฆ่าลูก ลูกฆ่าพ่อ ลูกโกงฟ้องร้องขับไล่พ่อ แม่เมื่อได้ทรัพย์ได้สินไปแล้ว ปล่อยให้พ่อแม่อนาถา ขาดที่พึ่ง เนี่ยเรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ยแหละเขามองไม่เห็น แต่เมื่อการกระทำไปแล้วในอดีตเนี่ย กรรมบางอย่างมันแก้ไขได้นะโยม แต่กรรมบางอย่างมันแก้ไขไม่ได้เลย เมื่อกี้ยังสนทนากับพูดคุยกับญาติโยมหลายๆท่านพูดถึงกฎแห่งกรรมนี่แหละ คนที่ทำกฎแห่งกรรม อยากจะแก้ไข อยากจะแก้ไขให้กลายเป็นอโหสิกรรม แต่จะอโหสิกรรมได้ต้องอาศัย สุดท้ายของชีวิตคือการดับลมหายใจ เพราะกรรมมันสนับสนุน กว่าจะรู้เนี่ยมันสายซะแล้ว คนโบราณก็บอกมันสายเกินแก้ซะแล้ว บางคนนะ ต้องใช้ชีวิตทรมานอยู่บนโลกมืดบอด เจ็ดถึงแปด ปี เพราะกฎแห่งกรรมที่การกระทำ แล้วกรรมกระทำนั้นไม่ใช่ใครทำเลยตัวเองทำ ผลสุดท้ายปลิดชีพตัวเอง ลั่นไกกระสุน แต่ตัวเองไม่ตาย ตาต้องอยู่บนโลกบอดมืดเนี่ย เจ็ดแปด ปีด้วยกันฝ่ายจะสิ้นลมหายใจ อีกท่านหนึ่ง ต้องใช้ชีวิตทุกข์ทรมานอันแสนสาหัสช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เพราะเป็นกระดูกกดทับ ต้องนอนแบเบาะเหมือนเด็ก เป็นแผลกดทับกระดูกทับเส้น ผลสุดท้ายเนี่ยกว่าจะรู้ก็ใกล้ตายแล้ว เอาดอกไม้ธูปเทียนมาให้อาตมาขอเข้ามา กว่าจะสิ้นลม อีกคนหนึ่งก็ ต้องเปลือยกายอ่ะนอนเปลือยกายไม่มีผ้าห่มเลย ห่มไม่ได้ร้อนไปหมดเหมือนตกนรกทั้งเป็นอ่ะ กว่าจะได้สติลูกเต้า ต้องมาทำเรื่องขออโหสิกรรม ฉะนั้นสรุปว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยบางอย่างมันแก้ไม่ได้ แต่แก้ได้ในขณะที่จิตจะดับ ให้เป็นอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน เขาเรียกว่าอโหสิกรรมซึ่งกันและกันละลายกรรมแต่กรรมจริงๆแล้วมันยังต่อเนื่อง ทำกับบุคคลเนี่ยบุคคลนั้นๆอโหสิกรรมมันก็ละลายกันไปไม่ผูกโกรธไม่ผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรกัน แต่กรรมมันยังส่งผลอยู่ เพราะอำนาจกรรมมันยังมีอยู่ เขาก็เสวยต่อไป แต่ต่อบุคคลที่กระทำมันจบกันเพราะอโหสิกรรม ไม่มีการผูกโกรธเขาเรียกว่าอภัยซึ่งกันและกัน นี่นี่คือสำคัญนะ ฉะนั้นกฎแห่งกรรมนี่ญาติโยมทั้งหลาย ต้อง ต้องมองพิจารณาให้ละเอียด อย่านึกว่า กรรมไม่มีผลนะ กรรมไม่มีผลกรรมมันมีผลตลอดเวลาที่อาตมาภาพพูดว่าทำดีดีทำชั่วชั่วกรรมดีได้ผลเพราะเก่ากรรมเนี่ยเหมือนเหมือนเงาเรา เราอยู่ในที่มืดนะเราจะไม่เห็นเงาเราเลย แต่ถ้าเราออกที่แจ้งเมื่อไหร่ เราจะเห็นเงาเมื่อนั้น ฉะนั้นเงาก็เหมือนกรรม มันอยู่ในที่มืดเนี่ย เราจะไม่เห็นเงาเรา คือไม่เห็นกรรมเรา แต่ถ้าเข้าสู่ที่แสงสว่างเมื่อไหร่ ถึงเวลา กรรมนั้นมันจะส่งผลทันที ดังนั้นต้องเชื่อกฎแห่งกรรมนะญาติโยมนะ ถ้าเชื่อกฎแห่งกรรมแล้วการใช้ชีวิตเนี่ย จะอยู่ได้ บนรากฐานของศีลธรรม เมื่อมีศีลธรรมมันก็จะประกอบให้คนนั้นมีคุณธรรม เมื่อมีคุณธรรมแล้วธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว ธรรมะของพระพุทธเจ้าจะย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติให้แต่มีความสุขสงบเย็น ฉะนั้นจงเชื่อกฎแห่งกรรมเอาไว้นะ การพูดธรรมะเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นคติเป็นแง่คิดเตือนจิตสะกิดใจต่อบรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย สิ่งอดีตไปก็ผ่านพ้นไปแล้ว อนาคตก็ยังไม่ถึง ยังไม่ต้องเอาเรื่องของอนาคตมาเป็นเรื่องปัจจุบัน เพราะเรายังไม่มีโอกาสว่าวันพรุ่งนี้จะได้มีโอกาสลืมตาหรือเปล่าเรายังไม่รู้ อดีตที่ผ่านไปแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเอามาปัจจุบันได้ ฉะนั้นสิ่งต่างๆสำคัญที่สุดเอาปัจจุบันเป็นหลัก ขณะเรามีลมหายใจนี่แหละ ประคองรู้ไว้ ว่าเราทำอะไรให้รู้ตัวไว้ จะสุขจะทุกข์มันอยู่ที่ใจ ไม่ใช่หรือ ใจเราถือเป็นทุกข์ไม่สุขใส ใจไม่ถือเป็นสุขไม่ทุกข์ใจ เราอยากได้ความสุขหรือทุกข์หนา สุดท้ายนี้ อาตมาภาพ ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณของพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ทานศีลภาวนาที่ญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมกันกระทำจงเป็นภาวะเป็นปัจจัยเกื้อหนุนส่งเสริม ให้ชีวิตเราทุกคนทุกท่าน จงประสบแต่ความสำเร็จ ความสุขความเจริญรุ่งเรือง เจริญในชีวิตเจริญในหน้าที่การงานเจริญในธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดพินิจ มีดวงจิตสถิตมั่นในบวรพระพุทธศาสนา ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยบุญกุศลไม่ผิดหลักกฎหมายและศีลธรรม ขอให้พรสิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จ ทุกที่ภาราติการทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้ฟังธรรมะของหลวงพ่อแล้วนะครับวันนี้ก็จะมีหลากหลายเรื่องราวนะครับโดยเฉพาะเรื่องของกรรมนะครับใครเชื่อเรื่องของกฎแห่งกรรมเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยตั้งมั่นอยู่ในความดีนะครับทำดีเพื่อความดีนะครับหรือว่าเวลาจะทำสิ่งใดก็ให้นึกถึงว่าสิ่งที่ตามมานั้นจะเป็นอย่างไรหรือว่าปลูกสิ่งใดก็ได้ผลอย่างนั้นนั่นเองนะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับที่นำมาฝากในเทปพิเศษในวันนี้นะครับก็รายการธรรมสัญจรแสวงบุญแสวงธรรมนะฮะก็อยากจะฝากคุณผู้ชมนะครับว่าเดินทางปีใหม่ก็ให้เกิดความปลอดภัยใช้ชีวิตเริ่มต้นใหม่สิ่งใดที่ผิดพลาดไปแล้วในช่วงปีที่ผ่านมาก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ใช้ชีวิตใหม่อย่างมีสติใช้ธรรมะนำทางวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขึ้นตัวอักษรบนพื้นกราฟิกสีทอง
การใช้สติสัมปชัญญะประคองการใช้ชีวิต เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตในวันข้างหน้า เรายึดหลักในทางพระพุทธศาสนาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ในปัจจุบันเช่นการประกอบอาชีพไม่เกียจคร้าน เมื่อได้ทรัพย์มาก็ต้องรู้จักรักษาทรัพย์ แบ่งทรัพย์เป็นทุนในชีวิตรวมถึงการคบคนดีนี่คือประโยชน์ในปัจจุบัน
ขึ้นโลโก้ เอ็น บี ที Central ช่อง สิบเอ็ด